โอ้โห ก็เดี๋ยวมาดูการ ปรับนะฮะ โอ้สุดยอดเลย ก่อนหน้านี้พี่ก็เคย บอกไปแล้วว่า setting เป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้มาค้นพบใหม่นะว่าการปรับ controller ที่แบบทำให้เรายิงแม่นขึ้น ก็คือ อันนี้เป็นฮีโร่ทั้งหมดนะครับ มาที่ controller การต่อสู้ ก็คือการปรับที่มันไม่ไวมากนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะบอกว่ามันเป็นยังไงเนาะการปรับแบบ แนวนอนแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับแล้วก็แนวตั้งแค่ห้าสิบ อันนี้สำหรับคนที่เล่น controller นะครับ มันเสถียรมากมันนิ่งมากนะครับแล้วทำให้เราแบบว่า ยิงแม่นขึ้นเนาะอย่างที่เห็นไปในเกมเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ไอตัว พวกพอกดขั้นสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะมีพวกกราฟเชิงเส้นก็ใช้กราฟเชิงเส้นธรรมดานี่แหละ ตัว Dead Zone Input สูงสุดพี่ก็ใช้ห้านะครับแต่ว่าต้องให้ดูจอยใกล้ๆจอยของพี่ก้อเนี่ยจะแบบว่ามีปุ่มมันแบบยื่นขึ้นมาสองระดับเนาะ อันเนี้ยใช้ห้าแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้เสริมปุ่มขึ้นมาเนี่ยอาจจะใช้แค่เอ้ยอาจจะใช้เพิ่มจากนี้เพื่อให้มันแบบ พุ่งขึ้นเร็วนะครับ อาอาจจะใช้เป็นหกหรือเจ็ดอันนี้เท่าที่ลองมาเนาะถ้าถอดปุ่มออกพี่ก็จะใช้หกหรือเจ็ดนะครับ โอเคปุ่ม อาร์ สาม นะปุ่ม อาร์ สาม ปุ่มด้านนี้โอเค เอ้ยเดี๋ยวดิยังไม่จบ อ่าโอเค แล้วก็ สิ่งที่เราจะมาเพิ่มกันก็คือความไว ของระยะ Dead Zone สูงสุด ก่อนหน้านี้พี่ก็จะตั้งเป็นแค่ประมาณสิบห้าเนาะ พอเราลดไอตัวความไวจอยสติ๊กเนี่ย พอเราลดความไวแนวนอน เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แต่เรามาเพิ่มตรงนี้เอา ความไว Dead Zone สูงสุดเป็น สี่สิบ นะ พี่ก็พบว่าทำให้แม่นขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็แนวเวลาตอบสนองระยะ Dead Zone สูงสุดก็คือ สามสิบ เหมือนเดิมนะ โอเค ทีนี้เราก็เลื่อนลงมาเนาะ อันนี้ขนาดหน้าต่างช่วยเล็งก่อนหน้านี้เราตั้งเป็น หนึ่งร้อย <laughs> แต่ปรากฏว่ามันช้าไปหน่อยก็เลยตั้งเป็น สิบห้า นะครับ มันทำให้แบบเราเลื่อนเข้าหาตัวละครได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็พลังช่วยเล็งก็เอาร้อยเหมือนเดิมนะ แล้วก็ฮีโร่ยิงไกลตัวจับเป้าเล็งเป็น ห้าสิบห้า Hit Scan ตัวจับเป้าเล็ง ห้าสิบห้า เหมือนกัน แล้วก็ศูนย์เล็งมาดูที่ศูนย์เล็งพี่ก็จะใช้เป็นตัว ตัววงกลมนะครับ เป็นวงกลม จะทำขอบบางๆไว้ คือพอใช้แบบอื่นแล้วมันไม่แม่นเท่านะ ก็เลยใช้เป็นศูนย์เล็งนะครับ ก็มาดูความความอ่าแบบการตั้งค่าแบบละเอียดเลยแล้วกันเนาะ เราจะปิดแอนิเมชันของศูนย์เล็งนะครับ ความกว้างเอาเป็น สิบหก เนาะ ของศูนย์เล็งเนาะ ความกว้างของแอนิเมชันเป็น สิบหก แล้วก็กรอบกรอบความกว้างเป็น หกสิบ นะครับ ไอความทึบนี้ก็เหมือนเดิม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อ๋อจะมีความทึบและความทึบ <laughs> ความทึบของเป้าวงกลมนะครับ เป้าวงกลมข้างนอกเนาะ พี่ก็จะทำให้มันโปร่งๆหน่อยเป็น ห้าสิบ นะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนเดิม จะมีความทึบของกรอบด้วยของกรอบเป้าเล็ง อ๋อ อ่า ความทึบของกรอบก็คือวงกลมรอบนอกเนาะ จะไม่มีกรอบนะครับ พี่ก็จะเป็นศูนย์เลยนะครับ เบลอก็ไม่ต้องเบลอเนาะ แล้วก็ช่องว่างตรงกลางเอาประมาณเอา สามสิบเอ็ด นะครับ ไม่ประมาณ สามสิบเอ็ด <laughs> สีแล้วแต่แล้วแต่สายตาคนนะ พี่ก็ชินกับสีขาวก็เลยใช้สีขาวนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับ controller ให้แม่นขึ้นนะครับ แม่นขึ้นแม่นตอนนี้เป็นถือว่าเป็นการปรับ controller ที่แม่นที่สุดเท่าที่เท่าที่พี่ก็เคยใช้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลองแล้วมีมีอะไรที่แม่นกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้เนาะแต่ทีนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู ก็คือสำหรับอันนี้สำหรับตัวที่มันเป็นตีใกล้ ถ้าตีใกล้อะอย่างเช่น Black Panther นะครับ ถ้าตีใกล้เนี่ยไอตัวเพิ่มความไวระยะ Dead Zone สูงสุดเนี่ยพี่ก็จะเพิ่มเป็น หกสิบ นะครับ จาก สี่สิบ เนาะเพิ่มเป็น หกสิบ ทำให้เราแบบว่าหันปุ๊บกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับ นอกนั้นเหมือนเดิม นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าจอยสติ๊กของ Star-Lord กันนะครับ ก็ Star-Lord มันจะเป็นส่วนผสมของการตีใกล้แล้วก็ตีไกลนะ ตีใกล้คือแบบ แม้จะยิงพลาดนะ เรามีตัวท่าเคลียร์ปัญหานะครับท่านี้เนาะ ก็คือ แต่ว่าการเข้าไปตีใกล้ๆเนี่ยก็ ก็ยังต้องใช้ความแบบ ความแบบยิงหัวให้โดนอ่ะ อ่ะมาดู setting กันนะครับ ต่อไปก็จะใช้ความไวแนวนอน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ความไวแนวตั้ง ห้าสิบ เนาะ อันนี้คล้ายๆกับต้นคลิปที่บอกไปเนาะ ตัวศูนย์เล็ง อันนี้ก็จะใช้วงกลมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มาดูไอ้พวกกราฟเชิงเส้น อันนี้ก็จะใช้เหมือนกับ ที่พูดไปต้นคลิปนะครับ Deadpool Input สูงสุดก็ หก สี่สิบ สามสิบ เนาะ ขนาดหน้าต่างตัวช่วย สิบห้า พลังตัวช่วยเล็งร้อย แล้วก็การจับตัวช่วยเล็งเป้าหมาย ห้าสิบห้า ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ตัว setting ท่านะครับ ท่าพุ่งดวงดาวเนี่ยพี่ก็จะเปลี่ยนมาไว้ อาร์ หนึ่ง ยิงเสร็จ อาร์ หนึ่ง ยิงเสร็จ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ Blaster Barrage นะครับ ก็คือท่าเต้นๆเนี่ยก็คือกดใช้ L แอล สอง แล้วก็จรวดขับดัน แอล หนึ่ง แต่ทีนี้พี่ก็จะเปิดอันนี้นะครับ กดค้างเพื่อใช้จรวดขับดัน เพื่อบางครั้งแบบเวลาเราเราเราจะหยุดอ่ะ มันแบบมันหยุดได้เลยอ่ะ เราแบบเราไม่ต้องกดอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครถนัดยังไงนะ แต่พี่ก็รู้สึกว่าแบบว่าปล่อยแล้วให้มันแบบ ตอนเราจะใช้ก็กดใช้แล้วก็ปล่อยก็คือหยุดวิ่งอะไรเงี้ย มันจะแบบมันจะแบบพืบมันจะสามารถแบบพืดอย่างเงี้ย เอาไว้แบบหลบกระสุนศัตรูได้ระดับหนึ่งนะครับ มาแทนมาแทนท่าเนี้ยในระหว่างที่ท่าเนี้ย cooldown ใช่ไหม แล้วก็มาพุ่งอย่างเงี้ยเอา โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Star-Lord ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยนะครับออยากสอบถามว่าการตั้งค่า controller เนาะพี่ก็ไม่ได้ใช้ตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับในการเล่น พี่ก็เล่นบน PS5 Pro นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ